การสร้างชาวศิวิไล สร้างกัลยาณมิตรชาวศิวิไล BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีทานศีลสมาธิ เพื่อการรวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากธรรมทั้งหมดทุกธรรม เป็น แผนผัง สำเร็จเวลา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้ทำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรรวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากธรรมทุกธรรม ที่ถูกปรับปรุงพัฒนาให้เกิดเป็น BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ได้ตลอดเวลาเป็นปกติ เป็นการทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อ รักษา ตัวตนที่แท้จริง ที่ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง สร้างความละเอียดผ่องใสอยู่ตลอด ทำให้นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ละเอียดผ่องใสด้วย BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เหมาะสม เพื่อให้ ทำทุกธรรม ได้รับการพัฒนาปรับปรุง ให้มีคุณภาพ ที่ยั่งยืนมั่นคง ด้วย BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นศูนย์กลางของนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่ง ที่นิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ดูแลรักษา ให้ดำรงอยู่อย่างมั่นคงถาวร เป็นตำแหน่ง ที่พึ่งที่ระลึก ของนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้รอด ปลอดภัย จากธรรมทั้งหมด ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่ง ของผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นตำแหน่ง เรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเองอย่างสมบูรณ์ เป็นตำแหน่งที่กิเลส บังคับหลอกลวง ไม่ให้คนสัตว์สิ่งของ รับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่หยุดวิกฤต อุปสรรคปัญหา ชีวิตเป็นยังอยู่ ซึ่งเกิดจาก ธรรมกิเลส ได้อย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ คนสัตว์สิ่งของ พึ่งพาอาศัยตัวเองได้ ทำให้พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้ รวมกัน เพื่อรุกเข้าหา แผนผังสำเร็จ ของธรรมกิเลส ของธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างโอกาสรวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม ได้ก้าวหน้า อยู่ทุก ความเป็นไป ของชีวิต ที่เกิดจากแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมดปกติของแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นปกติของทานศีลสมาธิ ที่ ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พึ่งพาอาศัยตัวเอง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ให้รับ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้กับตัวเอง ให้กับซึ่งกันและกัน ทำให้ร่างกายของ ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้เพิ่มมากขึ้น ถ่ายทอด ไปยังทุกท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไปยังทุกส่วนของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่มีจำนวนมีปริมาณ มากกว่ากิเลส ที่เข้ามาในนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร คนจัดสิ่งของในจักรวาลมนุษย์ ได้โอกาส รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรจากธรรมทั้งหมด จากกิเลส ทำได้ง่าย ได้ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆ เกิดขึ้นมากในเวลาที่รวดเร็ว ตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง ท่านได้นำให้เรา รับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นที่พึ่ง ที่ระลึก นำให้อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อการทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้อย่างสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรตลอดไป เชิญเราได้ทำหน้าที่ที่แท้จริงร่วมกันต่อจ้ะ